อ่าจะเริ่มมาเนี่ยไว้ครับให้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 ปากกัง แล้วผมจะประกอบเป็นบิตเน็ตครับ ให้เออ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 แล้วก็ ครับจะมาเก็บจะบอก ที่ไม่ดี อืม เฮ้ยอะไรฮะเป็นบอกไหม ไม่กว่าเนาะ เรื่องอะไรเนี่ยมีเบบีใช่ไหมเนี่ยเบบีอะไรครับเนี่ย ไม่แบบไม่ใช่กันดีกว่าแบบอะไรนะแบบตะบี้ตะบี้อะไรนะ อะไรรถไฟตะบี้ไม่เล่นกว่า อืม นี่ไหนไหนครับเนี่ยอุ้ยทะเล Blox Fruits ทะเลบล็อกเราไปเล่นกันเถอะทุกคน ดูที่มันจะดีกว่า Blox Fruits ไหม Blox Fruits เถื่อนนะ Blox Fruits ที่ไม่อัปเดต เออ Blox Fruits ที่ไม่อัปเดต Blox Fruits แท้อัปเดตแล้ว ว่าอัปเดตแล้วเนาะ แล้วก็เก็บตะกรุดกับ ไง โอ้พี่เลือกไฟหมดเรือเลยผมเลื่อน แนะนำ ลองเป็น นี่นะ อืม เบลี่ เบลี่ วิ่ง วิบาก <laughs> วิบาก ไม่ใช่มันแดนหรอ เก็บตังค์ดีกว่า โอ้ผมยังอยู่ดาบแล้ว ตอนนี้อะไรเนี่ย เออเออ อะไรกันเนี่ย อ๋อ อะไร เฮเมน อืมมีอะไรขายแล้วเนี่ยมันทำไม เออโอ้มีกล่องเพชรด้วยตรงนี้ ที่ผมล็อกพิก จะอาเราเก็ตโอ้ตรงนี้กล่องเต็มเลย ที่เงินไม่ครบหมดแล้ว มันเอาไว้ที่เก็บกล่องโอ้ตรงนี้กล่องเพชรกล่องอะไร เต็มหมดเลย เก็บกันเลยเก็บเก็บ เขาอยากได้ผลมังกร อันเนี้ย มีทวิตด้วยเติมโค้ด รู้ใช้โค้ดจริงไหม ก็เป็นวิ่งเนี่ย อันนี้มา เออมันไม่มันวิ่งไม่ตามไอ้นั่น คิวต่อสู้ ก็ ก็มันก็ ไม่ แล้วคิวมันเพิ่มขึ้นเหรอ จริง เถื่อน มันมีร้านค้าอะไรเติมไหมเนี่ยอ๋อมันมีให้ซื้อนี่ไงคน มันมีถุงมันไฟ มันเหลือเหมือนมันไม่เลีย แล้วแต่มัน เออ จริงอย่างนั้น เออเหมือนมันไม่ดำเหมือน เป็นคิกซุเนะเอ็ม เออเล่นเล่นน้องดีกว่า มีผลมังกรไม่ขาย ไม่ขายเลยมันหมดสต็อก โอ้ มัน ไม่ได้บอก ได้ ไฟ นั่งนั่งเลยเนี่ย มันเก็บกล่องอย่างเดียว กล่องนี้ก็ได้มากนะ ก็ ก็ปักกับดับอะไรกับ ไอ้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  ไอ้ลูกเถื่อนเอ้ย ไอ้ที่มันเถื่อนเถื่อนแบบตรงนี้แล้วก็ ดำมันปรับได้นะ มันเหมือนจริงครับ มันเหมือนเอง แต่นี่ย่องย่องย่องแอบไม่ตก มันยังไม่เหนืออันนั้นนั่นนั่นนี่เออเอา ไป เออนี่เหมือนไม่อย่างนี้มันดี ขึ้นนะ ต้องดูกันหน่อยนะว่ามันสวย ซื้อผลมังกรดีกว่า โอ้ดูซื้อดูระบักเลยเนี่ย นี่เอ๊ะเอ๊ะ อืม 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 โอ้ยไปปลดตกดูเลยทำไม มันลดอีกได้ไหมเนี่ย ย้ายมันลดอีกเลย ไม่มีตังค์ รอเลยเลย เนี่ยเป็นรูปคนนี้เนี่ย เก็บตังค์ไว้เรื่อยๆครับตังค์คือ อีสาน ไม่ต้องฟาร์มใช่ไหม ที่เก็บตังค์ซื้อของก็ง่าย เนี่ยอีกหนึ่งเนี่ยหนึ่งหน่อยจะง่ายหน่อย ไม่ต้องห่วงเลยว่ามัน ไม่มีตังค์ กล่องเพชรก็ยังเต็มเลย เออไม่ได้ เอ้ยมาต่อยตีตีเลย อะไรนะ เข้ามาต่อยเราเลย เก็บก่อนดีกว่า แล้วค่อยซื้อของแล้วก็ ฟาร์มกัน นะ เก็บไปเรื่อยๆอ่ะ อือไม่เพิ่งรู้เนี่ยอืมเต็มเลย รู้ขนาดนี้ไม่เหลือ มันไงอีก ไปเรื่อยๆ เกาะหนึ่งนี่กล่องเต็มเนี่ยไม่ได้คิดเองมันไม่มี มันมีแค่กล่องกล่อง มันไม่ได้ขาย มันจะแบบกล่องนี้ มันแบบกล่อง นี้ได้ เอ้ยมันมีเกาะ โอ้โหต้องแบบอีก มากมาย นี่เหลือ ใช้เวลาอีก เนี่ยทำได้นะ ไปเกาะกลางเลยดีกว่า ที่มัน โอ้มีด้วย ดีมากเลยทุกคน น่าจะแบบสมบูรณ์น่าจะไม่ว่า มันไม่มีเกาะกลางหรือเปล่าไม่ได้ อืม เกาะกลางหาย นั่นไหมประตูเชงอะ คือขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ทุกคน ขึ้นไม่ได้ ไปดูหน้าเกาะก่อน เอาขึ้นได้แล้วเอาขึ้น อืม ดูมันทำเอง เออแล้วมีเชงไหมนะ มันจะไม่มีเชงนะ อืม มี มีเชงคูด มีเชงคูดเลเวลสองร้อยเนี่ย เลเวลสองร้อยอีกนะ เดี๋ยว เขา เห็นนั่นไหม เห็นนั่นไหม มันคือแชง เชงเออ เชงเชงจริงเชงคูดจริง เชง เชงคูดจริงคูดเลยเมื่อกี้ได้ ยิงคูด นะเหล็ก อืมไม่แปลก นั่นนะเหล็กแหละแล้วกัน เหล็กบอล บอลมาก เดี๋ยวเราเอาเกลือ เรามาสมบูรณ์เดี๋ยวนะพ่อค้าสมบูรณ์แล้วมันเป็นไซตามะนะ มาดูกัน โอเค เวลมีกำลังเวลสามสิบ ตามเวลสามสิบ โอเค ฟาร์มมันนี่มา แบบนี้ก็ได้ผลอะไร ตอนนี้กดอย่างนี้แหละ ขึ้นเลย เห็นไหม ชนมาเลย ตุ้มมาเลย แรงมากเลย มัน อืม ไปกันเลยมันเลย โอ้โห ดีกว่าด้วย จบคลิปดีกว่านะ มันจะเหล็กๆแหละ ก็จะคลิปดี ก็จะเกิดเจอกันใหม่อีกหน้าครับบ๊ายบาย แบบสี่เดือน บ๊ายบายฝากติดตามด้วย